สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สอศ.เร่งพัฒนาหลักสูตร ปวช และ ปวส โครงการฐานวิทยาศาสตร์ เพื่อสร้างนวัตกรสมรรถนะสูง สู่ภาคอุตสาหกรรมและบริการค่ะ เรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเปิดเผยว่าจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาหลักสูตรโครงการวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์โดยเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ Learning Outcome ตามแนวทางการยกระดับการพัฒนากำลังคนภายใต้โครงการวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์เพื่อเป็นนวัตกรที่สร้างนวัตกรรมสู่ภาคอุตสาหกรรมและบริการ โดยจะเชื่อมโยงกับ 1 สาขาวิชาการของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเพื่อการผลิตนวัตกรรมตามกระบวนการวิจัยให้ตรงกับสาขาที่มีความต้องการของประเทศ 2. บูรณาการหลักสูตรให้เกิดการสร้างนวัตกรรมของผู้เรียนกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติภายใต้ศูนย์การวิจัยจำนวน 5 ศูนย์และเชื่อมโยงกระบวนการพัฒนานวัตกรรมและสินค้าที่เห็นผลได้จริงในเชิงพาณิชย์กับอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยในภูมิภาคต่างๆ 3. พัฒนาหลักสูตรที่ยึดโยงกับมาตรฐานวิชาชีพของสาขานั้นๆเทียบกับสถาบันคุณวุฒิแห่งชาติ 4. พัฒนารายวิชาด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีให้มีมาตรฐานการเรียนรู้เกิดสมรรถนะอาชีพและบูรณาการองค์ความรู้ทางวิชาชีพเพื่อสร้างนวัตกรรมกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากล่าวเพิ่มเติมว่าในส่วนของการพัฒนาความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายเดิมและเครือข่ายใหม่ทั้งกับมหาวิทยาลัยพี่เลี้ยงสถานประกอบการสถาบันคุณวุฒิแห่งชาติสำนักงานการวิจัยแห่งชาติสำนักพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องจะมีส่วนช่วยเพิ่มศักยภาพการบ่มเพาะและพัฒนานวัตกรรมให้กับผู้เรียนมีสมรรถนะที่ยึดโยงกับมาตรฐานต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยมีเป้าหมายคือการพัฒนานวัตกรรมที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มอันจะนำไปสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรม ซึ่งต้องควบคู่กับการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์อีกด้วย ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ดำเนินโครงการวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ เริ่มต้นในปีการศึกษา 2551 โดยจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร ครอบคลุมทั้งสายสามัญและสายอาชีพ เพื่อบ่มเพาะผู้เรียนให้สามารถประดิษฐ์คิดค้น พัฒนาเชิงเทคโนโลยี มีเป้าหมายในการสร้างนักเทคโนโลยีในอนาคต โครงการนี้นะคะมีส่วนสำคัญในการยกระดับคุณภาพอาชีวศึกษา ด้วยการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา สมรรถนะสูง เพื่อการพัฒนาประเทศค่ะ ซึ่งการพัฒนาหลักสูตรอาชีวศึกษาเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้ จะดำเนินการตามภายใต้กรอบคุณวุฒิอาชีวศึกษาแห่งชาติ และเกณฑ์มาตรฐานคุณวุฒิอาชีวศึกษา ภายใต้กรอบการพัฒนาหลักสูตร 5 ปี มีแนวทางการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตร โดยมุ่งให้เกิดการจัดการศึกษาที่เน้นผลลัพธ์ หรือ Outcome Based Education และให้ความสำคัญกับผลลัพธ์การเรียนรู้ Learning Outcome ของผู้เรียน ผู้สำเร็จการศึกษา การจัดประสบการณ์เรียนรู้ตามแนวทางการพัฒนาหลักสูตรในครั้งนี้ จะปรับเปลี่ยนผลลัพธ์ของการจัดการศึกษา และพัฒนากำลังคนขั้นสูง ที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทางได้เป็นอย่างดี ดังนั้นหลักสูตรจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ต่อการจัดการศึกษา และการพัฒนากำลังคนที่มีคุณภาพ